มาต่อที่คู่นี้เลยครับ ASICS METASPEED Edge Paris ครับ Racing สายสับทำความเร็วด้วยการซอยเท้า จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่รีวิวรองเท้า ASICS Metaspeed Sky Paris ไปแล้วนะครับ วันนี้ได้เวลาของคู่นี้แล้ว ASICS METASPEED Edge Paris ครับ เจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือการปรับ upper ใหม่ให้เป็น Motion Wrap สองจุดศูนย์ เช่นเดียวกันจากเดิมในรุ่น Edge Plus มาในรุ่นนี้ Edge Paris นะครับ ปรับหน้าผ้า Motion Wrap สองจุดศูนย์ ผมไม่มี Edge นะ แต่ผมเอาตัวอย่างเพราะว่ามันเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้ก็คือ เอ่อ Motion Wrap หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ นี่ แล้วเขาก็ปรับมาเป็นหน้าผ้าแบบนี้นะครับ ก็หน้าผ้าบางขึ้น น้ำหนักดีขึ้นเบาขึ้นนะครับ ช่วยให้ภาพรวมของรองเท้าทั้งหมดเบาลง โฟมมีการปรับใหม่นะครับ บอกไปแล้วในรุ่นเดิม Paris เปลี่ยนเป็น FlyteFoam Turbo Plus เช่นเดียวกันกับในรุ่นนี้ Edge ก็ใช้ FlyteFoam Turbo Plus เช่นเดียวกัน จุดที่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวของแผ่นคาร์บอนนะฮะที่อยู่ในรองเท้าคู่นี้ Edge เนี่ยจะอยู่บริเวณ พื้นชั้นกลางแทรกอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ตำแหน่งของแผ่นคาร์บอนจะต่างกัน ให้สังเกตที่แถบสีดำด้านนี้นะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของเขาเนี่ยแถบสีดำนะครับ ตรงนี้จุดตัดระหว่างแถบสีดำกับแถบสีเขียวสะท้อนแสงคือจุดที่แผ่นคาร์บอนนั้นวางอยู่ในรองเท้า ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ Edge จะ ใกล้กับพื้นเอาโซพื้นรองเท้ามากกว่าของ Sky เพื่อนสังเกตนะฮะ เห็นชัดเจนนะครับ จะใกล้กว่านะครับ แผ่นคาร์บอนจะอยู่ใกล้พื้นมากกว่า ส่วนของ Sky เนี่ยแผ่นคาร์บอนจะอยู่ใกล้กับเท้าฝ่าเท้าของเรามากกว่า นี่คือจุดต่างกันด้วยนะครับ ระหว่างสองคู่นี้ ระหว่าง Edge กับ Sky โอเค ต่อมานะครับ Outsole เป็น ASICS Grip นะครับ สีดำเป็น Edge สี อันนี้ Sky นะครับ ก็ตำแหน่งของ Outsole ก็จะวางอยู่ในจุดที่สำคัญนะครับ หน้าเท้าจุดหนึ่ง ข้างเท้าด้านนอกอ่ะ อีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณด้านในก็จะเปลือยไว้แบบนี้ ส่วนใหญ่พวกอีลีเขาชอบลงข้างเท้ากันมั้ง ก็เลยจะไว้ด้านข้างเท้ากันหมดเลย ดูสิ นี่ก็จะไว้ข้างเท้าเหมือนกันเห็นไหมฮะ ถัดมานะฮะ ก็ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางแบบนี้นะครับ ไม่มีบุนุ่มบริเวณลิ้นรองเท้านะครับ เป็นแบบผ้าบางๆเลย แต่ก็จับแล้วเป็น ลักษณะเหมือนกำมะหยี่นะ นะนุ่มๆหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็รอบข้อเท้าก็จะบุนุ่มนะครับ เหมือนกันในรุ่นสกายก็จะบุนุ่ม จริงๆเขาทำแบบนี้มาตั้งแต่รุ่นแรกนะ ตั้งแต่ Sky กับ Edge คู่แรกสุดที่ออกมา เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คู่แรกสุดที่ออกมาก็ทำแบบนี้ แล้วก็ต่อมาเนี่ยในรุ่นที่สองที่เป็น Sky Plus Edge Plus เนี่ยตรงรอบข้อเท้าก็จะบุนุ่มแบบนี้เช่นเดียวกัน มาในรุ่นนี้ Paris ก็ยังคงบุนุ่มเหมือนเดิมนะปกติแล้วรองเท้า racing ไม่ค่อยบุนุ่มไง จะนานๆจะเจอแบบเออเขาบุนุ่มแบบนี้นะครับ แต่ก็จะไปลดน้ำหนักส่วนอื่นๆแทน เพราะว่าตรงเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแบรนด์อื่นๆเนี่ยจะพยายามลดไอ้โฟมตรงนี้ออกเพื่อลดน้ำหนัก แต่ ASICS ใส่มา แล้วก็ไปลดน้ำหนักส่วนอื่นอ่านะฮะก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับที่ทำให้คู่นี้นั้นแตกต่างจากรองเท้า racing คู่อื่นๆนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับ หลังจากที่ใส่ ASICS METASPEED Edge Paris คู่นี้ทดสอบดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เชิญครับ เรียบร้อยผ่านไปสำหรับ ASICS METASPEED Edge Paris นะครับ การสวมใส่นะครับ สิบ ยู เอส ใส่แล้วเหมือนตัว Sky Paris ไม่มีผิดเพี้ยน ผมว่าโครงสร้างภายในของ Metaspeed ทั้งสองคู่นี้ไม่ต่างกันนะครับ ยืนได้เต็มๆเท้าไม่มีปัญหา หน้าเท้ากว้างนะ เวลาวิ่งจังหวะเลี้ยวเข้าโค้งอะไรก็มั่นคงนะครับ โอเค ดีหมดเรื่องการสวมใส่นะครับ เป็น super shoe ทั้งคู่ที่ใส่สบาย เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึง Sky นะ บอกเลยว่าทั้งคู่ทั้ง Sky แล้วก็ Edge เนี่ยใส่สบายทั้งคู่นะครับ ต่อมามาที่ตัวของเอ่อ feeling ของโฟมบ้างนะครับอ้อขอโทษครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องการสวมใส่หน่อย จำตัว Sky ที่ผมบอกเพื่อนได้ไหมว่าเชือกมันสั้นไปหน่อยนะฮะ เออ Edge ก็สั้นเหมือนกันนะครับ Edge Paris ก็เชือกสั้น ทีนี้พอไอ้เชือกสั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆผมพยายามที่จะกระชับรองเท้าด้วยการรัดเชือกให้แน่นขึ้น ปัญหาต่อมาคือพอเราพยายามรัดเชือกให้แน่นขึ้นปุ๊บ และลิ้นรองเท้ามันเป็นแบบบางไม่มีบุนุ่มใช่ไหมครับ หลังเท้าเราก็ถูกกดบีบรัดด้วยเชือกนั่นแหละ ก็จะเจ็บหลังเท้า <laughs> เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องไปคลายเชือกออกแล้ว เป็นที่เท้าซ้ายครับ เจ็บหลังเท้าครับ เพราะว่ารัดแน่นเกินไปเป็นจุดสังเกตนะครับ ก็คือถ้ารอบหน้าปรับปรับเชือกก่อนเลย <laughs> เอาเชือกให้มันพอดีพอดีกว่านี้นิดนึงนะครับ ขอยาวกว่านี้หน่อยแล้วก็แล้วกันนะครับ feeling ของโฟมเป็นยังไงบ้าง ตัว FlyteFoam Turbo Plus ไม่ต่างกันเลยครับ เหมือนกับตัว Sky Paris ไม่มีผิดนะครับ drop ก็เท่ากัน drop อยู่ที่ ห้า นะ สามสิบเก้าจุดห้า สามสิบสี่จุดห้า drop อยู่ที่ ห้า เท่ากัน คือสเปคเท่ากันหมด ต่างกันที่ตำแหน่งการวาง carbon plate นะครับ ซึ่งพอมันวางต่างกันเพื่อนๆครับ feeling ผมจับความรู้สึกได้ ความรู้สึกการตอบสนองของ Edge มีสูงกว่า เรื่องการตอบสนองเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าตัวของ Edge เนี่ยให้ได้ดีกว่า Sky นะครับ ความนุ่มนี่ใกล้ๆกันนะครับ ไม่ต่างกัน แต่การตอบสนองอ่ะ อันนี้แปลกใจ การวางตำแหน่งของตัวคาร์บอนเนี่ยนะครับของ Edge จะวางให้ต่ำติดพื้นมากกว่า Sky จะติดเท้าเราติดฝ่าเท้าของเรานะครับ ส่วน Edge เนี่ยจะติดพื้นวางต่ำกว่า การตอบสนองมากกว่ารู้สึกได้ครับ ชัดเจนเด้งกว่า เด้งสู้เท้ามากกว่านะครับ มากกว่าตัวของ Sky ซึ่งมันก็ส่งผลกับการขยับเท้าของเรานั่นแหละ การก้าวเท้าของเรานะครับ ผมเนี่ยลองบันทึกข้อมูลดูแล้วเนี่ย ผมใส่วันนี้เนี่ยนะสองกิโลแรกใส่ Sky Paris สองกิโลถัดมาใส่ Sky Paris คนละข้างกับ Sky และ สอง กิโลสุดท้ายใส่ Edge Paris นะครับ สิ่งที่ได้ที่เห็นเลยนะครับก็คือผมเปิดจากดูในข้อมูลจากตารางไอตัว Garmin เห็นชัดเลยว่า Cadence ของผมเนี่ย average ประมาณ average เนี่ยมันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า ใกล้ๆ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แต่พอตอนที่ใส่ตัวของเอ่อ Edge เนี่ย Cadence ผมจะขยับขึ้น จะขยับขึ้นทันทีนะครับ รองเท้าอาจจะตอบสนองดี เรารู้สึกว่าพอเราคือเราจะเร่งความเร็วอะผมอะพอผมจังหวะที่ผมจะเร่งความเร็วผมรู้สึกว่าผมต้องซอยเท้า หรือผมคิดไปเองหรือยังไงเนี่ย อันเนี้ยยังยังสงสัยตัวเองอยู่นะ ระหว่างที่วิ่งก็คิดอยู่เหมือนกันนะนี่เราคิดไปเอง หรือเราพยายามปรับท่าวิ่งของเราให้มันเข้ากับรองเท้าหรือเปล่า หรือว่ารองเท้ามัน force เราให้ให้ปรับท่าวิ่งให้มันตรงกับรองเท้า อันนี้ยังยังสับสนตัวเองอยู่นะครับ แต่รู้สึกได้เลยครับว่าตัวเองเนี่ยพยายามซอยเท้าเพื่อจะทำความเร็วให้ได้มากขึ้น แล้วก็สถิติมันก็ออกมาชัดเจนว่า cadence เนี่ยสูงกว่าตอนรอบที่ใส่ Sky ก่อนหน้านี้ก็เป็นอยู่แล้วครับ ตอนที่ใส่รุ่นแรกสุดเคยเทียบกันแล้วเหมือนกันเพื่อนๆครับ อันนั้นก็ชัดเจนเหมือนกันครับว่า cadence เมื่อใส่ Edge cadence จะสูงกว่าใส่ Sky นะครับ ครั้งนี้ก็คือเหมือนกันนะใส่แล้วก็รู้สึกว่าเราพยายามซอยเท้าให้เร็วขึ้น เพื่อไปให้ไกลขึ้นไปให้เร็วขึ้นนะครับเหมือนกันเลยครับ ground contact time เนี่ยดูจากสถิติก็เห็นชัดเจนเนี่ยผมดูจากในไอแอปเนี่ยนะ ตอนที่ใส่ Edge เนี่ย ground contact time ผมก็น้อยลง แปลว่าผมพยายามซอยเท้า ไม่ได้แช่เท้า ซอยซอยซอยไม่ได้แช่เพื่อไปให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิม อันนี้ความต่างก็อย่างที่บอกไปว่าอีกจุดหนึ่งก็คือรู้สึกว่ามันเด้งขึ้น ต่างกันกับ Sky ครั้งนี้ก็เลยยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะเราจะเหมาะกับคู่ไหนดี เราจะเก็บคู่ไหนดี อีกคู่หนึ่งที่เราจะปล่อยไปเราจะปล่อยคู่ไหน ส่วนอีกคู่นึงที่เราจะเก็บไว้จะเป็นคู่ไหนอันนี้เดี๋ยวขอไปตัดสินใจก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่าจะปล่อย Edge ไปหรือว่าเรารู้สึกว่า Edge มันวิ่งแล้วสนุกกว่า เราเก็บ Edge ไว้ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อย Sky ไปเผื่อคนอื่นเขาอยากได้อะไรเงี้ยนะครับ <laughs> เออโอเค ทีนี้อยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆบ้างนะครับ ว่าพอได้มีโอกาสใส่ตัว Edge Paris คู่นี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อยากฟังอยากรู้ ใครเคยใส่ Sky มาแล้วมาลองเทียบกับ Edge แล้วเนี่ยปรากฏว่ามาหลงรัก Edge เนี่ยเหมือนเหมือนที่ผมคิดแบบนี้เนี่ยคิดอยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับลังเลอยู่ในใจเนี่ยถ้าช่วยคอมเมนต์บอกกันมาด้วยก็แล้วกันสำหรับ Edge นะครับถ้าจะบอกว่าเหมาะกับใครเนี่ยนะครับ หลังจากที่ทดลองด้วยตัวเองมาแล้วก็คิดว่าใครที่ เน้นทำความเร็วด้วยการซอยเท้าให้เร็วขึ้นถี่ขึ้นนะครับ ผมว่าคู่นี้ตอบโจทย์อยากได้รองเท้าเด้งหน่อย เด้งหน่อยนะอยากได้เด้งกว่าสกายก็ต้องเอชนี่แหละ นะความนุ่มก็มีใกล้ๆกันนะครับซ้อมทำความเร็วสนุกแน่นอนถ้าเด้งสู้เท้าแบบนี้นะทำความเร็วสนุกแน่ๆส่วนถ้าเป็นใส่แข่งขันเนี่ยได้สบายเพราะรองเท้าคู่นี้ออกแบบมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับซ้อมทำความเร็วผมว่าสนุกกว่าใส่สกายซ้อมสกายผมว่าถ้าเป็นก้าวยาวแบบนี้ใส่พวกเอาไปซ้อม tempo น่าจะสนุก ไม่หรอก ผมว่ามันอยู่ที่สไตล์การวิ่งแล้วล่ะ ว่าใครชอบแบบไหน บางคนชอบก้าวยาวบางคนชอบซอยเท้าอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นสองคู่นี้ออกแบบมาได้ตรงกับสไตล์การวิ่งของนักวิ่งจริงๆทั้งหมดก็เป็นความคิดเห็นของผมกับคู่นี้ครับ ASICS METASPEED Edge Paris ครับ กลับมาที่สตูครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคู่นี้ ASICS METASPEED Edge Paris นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบเก้าจุดห้า หน้าเท้าสูง สามสิบสี่จุดห้า drop อยู่ที่ ห้า นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัม ในขนาด สิบ ยู เอส ราคาขายคู่นี้ แปดพันห้าร้อย บาท ป้ายไทย แปดพันห้าร้อย โอเคนะครับ ถ้าย้อนกลับไปหน่อยนะ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับสำหรับ ASICS METASPEED Edge นะครับ รุ่นแรกสุดที่ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ น้ำหนักคู่นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัมในขนาด สิบ ยู เอส อืม เอ๊ะ พอบอกคู่นี้ สิบ ยู เอส หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัม ก็ทำน้ำหนักลงมาได้นิดนึง อ่า คู่แรกสุดที่ออกผมใส่ สิบ ยู เอส เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม ส้นเท้าสูง สามสิบเก้า หน้าเท้าสูง สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ drop อยู่ที่ แปด พอมาในรุ่นนี้ Sky Edge Paris ผมไม่มี Edge Plus ไม่ได้ลอง ตอนนั้นลองแค่ Sky Plus ไม่ได้ลอง Edge Plus นะครับ จากเดิม Edge รุ่นแรกสุดนะครับ มาในรุ่นนี้ เอ่อ Edge Paris เนี่ย มีการปรับ drop จากเดิม drop แปด drop แปด นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบเก้า หน้าเท้าสูง สามสิบเอ็ด drop แปด แล้วปรับมาเป็นคู่นี้เนี่ย Paris นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบเก้าจุดห้า หน้าเท้าสูง สามสิบสี่จุดห้า drop ห้า มีการปรับ drop ลง ลด drop ลงนะฮะ เพิ่มพื้น เพิ่มความสูงหลัง หน้าเท้า แล้วก็น้ำหนักก็หายไปประมาณ สอง กรัม สิบ ยู เอส เท่ากันเลย หายไป สอง กรัมครับ ราคาเท่าเดิม แปดพันห้าร้อย เขาขาย แปดพันห้าร้อย มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ นะฮะ อ่า เดี๋ยวบอกนิดนึง โอเค ว่าผมได้ สอง คู่นี้มายังไง เออ ได้ สอง คู่นี้มายังไงนะฮะ จริงๆ ตอนแรกผมตั้งใจจะไม่ซื้อ สอง คู่นี้นะ คือกะจะรอก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ไปวันนั้นน้องโป้ง Run to Paradise เขาก็เปิด เปิดลอตโต้ อ่า ใครสนใจ ซีรีส์นี้นะครับ มีให้ลอตโต้มาลงสิทธิ์ เป็นผู้โชคดีในการรับสิทธิ์ซื้อนะ ผมก็ ไปลงไว้ ไปลงที่น้องโป้งเนี่ยไปลง Meta Speed Sky Paris แล้วก็เลือกไซส์สิบก็ไปลงชื่อไว้นะครับ แล้วก็น้องโป้งก็เฮงนะ จับได้ชื่อผมด้วยนะก็เลยจัดมา พอเรารู้ว่าเราได้ปุ๊บเนี่ยตายแล้ว ต้องไปหา Edge มาอีกคู่หนึ่งนะครับเพื่อจะได้มาทดสอบคู่กันอะไรเงี้ย ก็พอดีเลย คุยกันก็สอบทาง ASICS เขาก็บอกว่าอ่าโอเคเดี๋ยววันนี้มันจะขึ้นนะวันถ้าจำไม่ผิดวันที่สิบเอ็ดมั้งใช่ไหมสิบเอ็ดเมษายนนะครับสิบโมงเช้าเดี๋ยวจะขึ้นนะคุณปอไปรอซื้อได้เลยนะโอเคพอ สิบโมงปุ๊บผมเข้าเว็บไซต์นะตื้อๆแล้วก็กดนะครับได้ Edge มาด้วยอีกคู่หนึ่งนะครับเรียบร้อยก็เลยได้คู่นี้มารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับอันนี้คือที่มาว่าทำไมถึงได้สองคู่นี้มาต้องขอบคุณน้องโป้งที่เป็นแรงบันดาลใจจับได้ชื่อพี่นะพี่เลยต้อง ซื้ออีกคู่หนึ่งมาเลยนะครับเรียบร้อยนะครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆคนไหนที่ใส่รองเท้าคู่นี้ ASICS Meta Speed Edge Paris แล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง นะช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ผมได้ยินมาว่าเพื่อนๆหลายคนนะชอบ Edge นะ คือเคยใส่ Sky มาก่อนแต่พอครั้งนี้ Edge มีการปรับใหม่ปรับ drop ใหม่นะครับเปลี่ยนตำแหน่งตัวของแผ่นคาร์บอนใหม่เนี่ยแล้วได้มีโอกาสลองอ่ะปรากฏว่าชอบ Edge กันเยอะใครเป็นแบบนั้นคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับอยากรู้ว่าคิดเห็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรถึงได้เปลี่ยนนะครับจาก Sky มาเป็น Edge ส่วนใครที่ใส่ Edge มาตลอดนะครับก็คอมเมนต์บอกกันมาก็แล้วกันนะครับนะ ส่วนใครที่กำลังรออยู่นะว่า อยากจะลองคู่นี้เนี่ยนะครับคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับรู้สึกยังไงบ้างนะครับตอนนี้ หายากเหลือเกินนะจริงๆไม่ยากหรอก ป้ายไทยไม่มีแต่ คนหิ้วเยอะ นะครับแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสนับสนุนตัวรองเท้าที่เป็นป้ายไทยนะครับที่นำเข้ามาอยากจะสนับสนุนเพื่อนๆในวงการนะครับว่าเออเขาก็เอาป้ายไทยมาขายเนี่ยผมก็สนับสนุนไปแบบนี้โอเคนะครับฝากเอาไว้นะครับว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับรวมไปถึงสองคู่นี้ก็เช่นกันแต่มันจะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ